ริสผ่อน 5,000 Yaris สีดำตัวท็อป โอ้โห พี่ดูดิ ตัว G นะครับ TOYOTA Yaris 1.2G ปี 2014 299 ผ่อน 5,500 ตลอดสัญญานะครับ รายได้เกิน 12,000 บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอน add ไลน์มา สลิปอีเมล add ไลน์มา ผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มา ภาระเยอะ add ไลน์มา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริง และไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์แล้วทักมา ไฟหน้า LED ตัดหมอก ดิสเบรกหน้านะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้าง สวยจัดนะครับ ตะเข็บข้างเดิม นี่ครับ มือจับหน้าหลังนะครับ ซ้ายเซ็นเซอร์หลัง2จุดนะครับน็อตท้ายหลังเดิม ซ้ายเดิม ขวาเดิม นี่ครับ มือจับโครเมียมหน้าหลังล้อแม็กยางดอกล้นเลย โอ้โห จุกๆเลยคันนี้ถูกมาก 299 ถูกที่สุดในปัตตภีไทย เอาไปเถอะ ซ่อมให้ฟรีอีก2 ปี โอ้ย ทีเด็ด นี่ครับ หน้าขวาเดิม ซ้ายเดิมไล่ห้องเครื่องช้าๆชัดๆไป 299,000 บาทนะครับ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาว ออกรถ0 บาท ตังไม่ต้อง ส่งฟรีทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย ซื้อสดไม่เก็บ VAT ซ่อมให้ฟรี 2 ปี กล่องเกียร์ ECU อะไหล่180 รายการทั่วประเทศไทย ผ่อน 5,500 รายได้ 12,000 บาท ทักมาได้เลย ไป test drive กันไหมนะเดี๋ยวก่อน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าโดนใจโอนจองมานะครับ จองที่ร้าน 1,000 บาท นอกสถานที่ 2,000 บาท ซื้อสดไม่เก็บ VAT จอง 20,000 ปะ test drive กันดีกว่าครับรถสะอาดสะอ้านครับไมล์ 130,000 กิโลเมตร แอร์เย็นเพลงเพราะ โอ้โห จอ Android มาแล้ว จอ Android มาแล้วไม่ต้องคุยเยอะ โอ้โห ดูกล้องถอยเต็มลำเลยพี่ดูดิกล้องถอยเต็มลำเลยพี่เต็มลำเลยพี่จ๋า โอ้ขับดีเลย คันนี้นะ โอ้โห ไปโดนอะไรมันมาลูกพี่เยินซะขนาดนั้น อือหือ ไปไม่ได้รถติดก่อสร้าง นะครับก็รถขับดีนะไม่มีปัญหาอะไร ถึงก็ต้องจอดรอกันเลยทีเดียว มีใครทำท่อแบบผมบ้างไหมเนี่ย แถวบ้านใครมีใครทำก่อสร้างไหมไม่รู้มาจากไหนโอ้ทำท่อกันกระจุยกระจายเลย ถอยหลังได้ไหมเนี่ย สงสัยจะอีกนาน ไปทางอื่นดีฟ้า กลับดีฟ้า โอ้ตายแล้ว ไม่แป๊บหรอก อย่าโกหก ขี้โกหก บอกแป๊บเดียวไม่มีจริง เขาบอกว่าแป๊บเดียวพี่ โกหก แป๊บเดียวอะไร ยังขุดอยู่เลย ทำชาวบ้านเขาชาวช่องเดือดร้อนหมด ไปดีฝ่า นี่ก็รถประปาก็มาจอดขวางอีก โอ้ โหลูกพี่ออกทางนู้นเถอะ ผมยังต้องหนีกลับเลย โอ้โห ขุดถนน มา test drive แต่เราไม่ออกทางนู้นเรา test drive ได้ไม่เป็นไร ขุดถนนขยันจริงๆวันจันทร์ถึงศุกร์ไม่ทำทำเสาร์อาทิตย์ โอ้ สงสัยวันจันทร์ถึงศุกร์ไปติดงาน หลักวันเสาร์อาทิตย์มาทำให้ โอ้ตายแล้วไป กลับร้านเรา ยกดกน้ำท่อมซะด้วย ไม่ ของแท้299,000 บาท นะครับถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้นะครับ299นะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแบตซ่อมให้ฟรี2 ปีกล่องเกียร์ ECU อะไร180รายการทั่วประเทศไทยสนใจทักแชทมาได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ